สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เราก็ เตรียมตัวเดินทางนะผมไปส่งมอบรถยนต์นะผม Ford Ranger XL Plus Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันที่อยู่ด้านข้างอันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะผมราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ วันนี้ก็ แต่งให้ลูกค้านะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะไปส่งมอบ เดี๋ยวลองตามไปดูกันนะครับผมว่าจะไปส่งมอบที่ไหนแล้วก็ ลูกค้าจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นรถเรานะผมตามไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมา ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมจากที่เมื่อเช้าได้ถ่ายคลิปว่าจะมาส่งรถให้กับลูกค้านะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับพี่
สระบุรีครับ
สระบุรีอำเภอ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
โอเคอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบเจ้าตัว XL Plus Sport นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่เห็นรถแล้ว
ถูกใจมากครับ
โอเค ลูกค้าถูกใจมากนะผมเซลล์ก็ happy นะครับผม ก็ อันนี้พี่เจอผมทางช่องทางไหนนะครับ
ทาง YouTube นะครับ
โอเคทาง YouTube นะครับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแหลกนะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวพาลูกค้าดูชุดแต่งกันเลยนะผมว่าคันนี้เราแต่ง อะไรให้กับลูกค้าที่ ตรงตามความต้องการของลูกค้านะผมก็เริ่มตั้งแต่ตัวด้านหน้าก่อนเลยวันนี้ สำหรับคันนี้เราแต่งให้เป็นชุด หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมอ่าตัวนี้แล้วก็ตัวสกู๊ปของฟิตนะครับผมพร้อมกับตัวหน้าไฟมัสแตงนะครับผมตัวนี้ อ่า ตัวนี้ หลักๆเราก็เคยเห็นกันอยู่แล้วนะผมในรูปโฉมนี้นะครับผมเราก็จะไม่อธิบายมากนะครับผมแต่ว่าสำหรับคันนี้พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือลูกค้า ต้องการ ติด ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทั้งสี่จุดนะครับผมเพราะลูกค้าเป็น ลูกค้าของ Ford อยู่แล้วนะผมใช้ตัว Everest อยู่ ก็จะชินกับตัวกันชน เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมตัวนี้ก็เลยติดเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถกันนะครับพี่ โอเค นี่นะครับผมก็เป็นล้อแม็กขนาดขอบสิบหกนะครับผมตัวนี้ของ Marvel นะครับผมแล้วก็ยาง นะครับผมเป็น Monster เอ ที สาม นะครับผมอ่าตัวนี้แล้วก็ลายสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมตัวนี้ลูกค้าก็ เลือกลาย มานะครับผมแล้วก็ตัวเบ้ากันรอยนะครับผมตัวคิ้วกันสาดแล้วก็ตัวราวหลังคานะครับตัวนี้ ตัว roll bar เหล็กด้านท้ายนะครับ ตัวนี้อ่า แล้วก็ตัว ครอบไฟท้ายแล้วก็เบ้า มือจับท้ายปลายดาบพร้อมสติกเกอร์ด้านท้ายนะครับผม ตัวนี้ กันชนท้ายนะครับผมนี่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะมีไฟถอยมีห่วงนะครับผมแล้วก็มีหัวบอลลากเรือ แล้วก็ ติดเซ็นเซอร์ให้เช่นกันนะผมด้านหลังด้านท้ายนะครับผมสี่จุดเหมือนเดิมเลยนะครับผม ตัวนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวตามไปดูภายในอีกนิดนึง อ่ะสำหรับภายในนะครับผมตัวนี้ก็มี เบาะหนังอ่าเบาะหนังนะครับผมเป็นสีดำได้สีแดงนะผมแล้วก็จอ Android นี่นะครับผมเก้านิ้วแบบสัมผัสนะครับผมแล้วก็กล้อง บันทึกวิดีโอด้านหน้านะผมเพื่อระบบความปลอดภัยของลูกค้านะครับผมตัวนี้ เห็นไหมครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อทางด้านหน้าอีกนิดนึงแล้วครับ โอเค ก็ ติดไหม ไปบ้างครับก็เห็นรถแล้วตามที่ต้องการนะครับพี่
ครับผมถูกใจมากเลยครับ
โอเค ถูกใจมากนะครับก็ถ้ายังไงรบกวนคุณพี่ฝาก ท่านผู้ชมท่านอื่นนะผมถ้าเกิดอยากจะซื้อรถยนต์ฟอร์ดนะผมแนะนำหน่อยครับผม
ได้ครับ
โอเค
ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะซื้อรถฟอร์ดก็ ติดต่อมาทางคุณจ๊ะเอ๋
นะครับผม
ฟอร์ดปทุมครับผม
อ่า โอเคของแถมของแต่งจัดเต็มให้เลยนะผมโปรโมชั่นดีๆนะผมรับรองได้เลยนะผม ก็สามารถ ทักเข้ามาได้ตลอดนะผมหรือจะโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมถ้ายังไงวันนี้ผมก็ เดี๋ยวขอส่งมอบรถลูกค้าก่อนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมรอดูว่า จะมี รถรุ่นไหนหรือว่าไปแต่งที่จังหวัดไหนนะผมมานำเสนอนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ